คนบนโลกใบนี้ไม่สามารถเข้าใจได้เลยว่าธรรมะมีอยู่แล้วที่จิตคืออะไรอ่ะ มันปรากฏ อยู่ตลอดเลยนะธรรมะอยู่กับพวกเราตลอดด้วย แต่เหตุใดพวกเราไม่เคยเห็นธรรมะที่ปรากฏอยู่กับใจเราตลอดเลย ไม่เคยเลยถึงแม้ว่าเราจะปฏิบัติจน ลากเลือดก็ตามนะเราจะไม่มีทางเห็นธรรมะที่อยู่กับเราตลอดเวลาเลย มีน้อยคนที่ว่าหนึ่งใน หนึ่งในแสนกว่าจะโผล่มาหนึ่งรายได้เห็น และแค่เอาตัวเองรอดเลยนะเมื่อเขาแจ้งแล้วเขาก็แค่ตัวเองรอดนะสอนคนอื่นไม่เป็นนะ พวกเราสังเกตไหมไปหาครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าไงไปภาวนาเดี๋ยวก็รู้เอง นั่นแหละคือสิ่งที่ท่านบอก <laughs> ไปไปภาวนาเดี๋ยวก็รู้เอง ภาวนาอะไร ทำอะไรพุทโธ ก็ทำมาตั้งแต่เด็กแล้วยังไม่เห็นเลย ธรรมะมีอยู่ที่จิตเนี่ย เออเดี๋ยวก็รู้เองไปภาวนาเถอะ อะไรเนี่ย <laughs> เห็นไหม พวกเราจะปฏิบัติอีกล้านชาติพวกเราจะไม่มีทางเจอเลยคำว่าธรรมะมีอยู่แล้วที่จิต เป็นอากาลิโกด้วยนะมันไม่เกี่ยวกับกาลเวลานะ ไม่เกี่ยวกับยุคใดสมัยใดด้วยนะไม่เกี่ยวกับเด็กคนแก่คนพิการผู้หญิงผู้ชายลัทธิใดศาสนาใดประเทศใดไม่เกี่ยวเลยนะ มันอยู่กับพวกเราทุกคนทุกดวงจิตเลยธรรมะเนี่ย นี่แหละเป็นสิ่งเดียวที่เราหามันไม่เจอ ธรรมะคืออะไร พวกเราเห็น พวกเราเห็นความจริงนี้ไหมว่า ทุกสรรพสิ่ง มันปรากฏเพื่อสลาย พวกเราเห็นความจริงนี้ได้ไหม ถ้าพวกเราสังเกตเห็นความจริงว่าทุกสรรพสิ่งปรากฏเพื่อสลายไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของเลย พวกเราเห็นได้ไหมว่าร่างกายเราเราเคยเชื่อว่าเป็นร่างกายเราถูกไหม ทั้งๆที่มันไม่เคยเป็นร่างกายเรา เราเป็นจิตมาอาศัยภาชนะนี้ชั่วคราว แต่เรากลับยึดว่ามันเป็นร่างกายเราถูกไหมทุกคนสอนกันว่าเป็นร่างกายเราถูกไหม แม้แต่ปฏิบัติอยู่ก็ยึดว่าเป็นร่างกายเราถูกไหม อ่ะทีนี้ เผอิญว่าร่างกายนี้มันหยุดทำงานกินข้าวเหนียวข้าวเหนียวติดคอ เนื่องจากว่า เอ่อ ไปคุย <laughs> ไปคุย เจียวบองแล้วปรากฏว่าใส่เจียวบองน้อยไปหน่อย พอกินเข้าไปปุ๊บปรากฏว่ามันติดคอข้าวเหนียวมันติดคอ มันหยุดหายใจน็อกไปตอนนั้นนะ พวกเราเห็นไหมเราได้สูญเสียร่างกายเรียบร้อยแล้ว จิตของเราหลุดทันทีเลย แล้วพวกเราก็จะไปหาร่างกายใหม่ พวกเราสูญเสียร่างกายไปง่ายๆเลยบอกให้ ไหนบอกว่าเป็นร่างกายเราไหนอ่ะ เราสูญเสียมันไปเรียบร้อยแล้วตอนเนี้ย มันแดงมันมันมันคล้ำแล้วตอนเนี้ยมันกำลังเริ่มขึ้นอืดแล้วบวมแล้วตอนเนี้ย น้ำเลือดน้ำหนองบวมออกทะลุปากทะลุทวารหมดแล้วตอนเนี้ย เพราะข้าวเหนียวคำนั้นแหละ ไหนไหนว่าร่างกายเราดูแลมาอย่างดีนะ ดูแลอย่างดีกินข้าวเหนียวแก้มปั้นแรกเท่านั้นแหละเรียบร้อยเลย อะไรจะง่ายขนาดนั้นนะ พวกเราคิดว่ามันยากเหรอร่างกายเนี่ยมันมันตุยโคตรง่ายเลยนะบอกให้นะ พวกเราอย่าชะล่าใจนะ พวกเราเห็นความจริงนี้ไหมว่า ไอ้ก้อนเนี้ย มันไม่ใช่ของของเรา เนี่ยธรรมะ ธรรมะคือการที่ได้เห็นความจริงว่าทุกสรรพสิ่งปรากฏเพื่อสลาย มันไม่ใช่ของของใครทั้งสิ้นมันไม่มีใครเป็นเจ้าของ เห็นความจริงนี้ไหม นี่พูดถึงรูปก่อนนะอ่าพูดถึงนามบ้าง พวกเรารู้ไหมว่าอารมณ์เนี่ย อารมณ์สุขมันปรากฏแล้วมันก็หายไป พวกเราเห็นความจริงนี้ไหม การเห็นอารมณ์เนี่ยมันพวกเราว่ามันยากไหมมันไม่ยากหรอกเนี่ยมันอารมณ์ดีใจก็เห็นมันเนี่ยอารมณ์เสียใจก็เห็นมันอยู่เนี่ย มันเห็นไม่ยากหรอกเห็นอาการเหล่านี้ เห็นสภาวะธรรมก็เรียกว่าเห็นสภาวะธรรมมันเห็นไม่ยากหรอกแต่การเห็นธรรมเนี่ยพวกเราเห็นไหม เห็นสภาวะเหล่านี้ไหมว่าว่ามันปรากฏแล้วมันก็หายไป แล้วสักพักหนึ่งอารมณ์ก็ปรากฏใหม่อีกเป็นอารมณ์ไม่พอใจ แล้วสักพักหนึ่งมันก็หายไปอีกแล้วอะ ทีนี้เป็นอารมณ์เฉยๆแล้วก็เป็นอารมณ์ปีติสุขเฉยเลยนะ แล้วสักพักหนึ่งอารมณ์นี้ก็หายไปอีกแล้ว มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลยนะ พวกเราสังเกตตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันน่ะมันมีอารมณ์ดีปรากฏแผบหนึ่งแล้วมันก็หายหายไปสักพักหนึ่งก็อารมณ์เฉยๆแล้วก็หายไปสักพักหนึ่งก็เป็นอารมณ์ทุกข์ แล้วมันก็หายไปเคยสังเกตไหม เห็นธรรมไหม สภาวะปรุงแต่งทั้งหลายเหล่านี้มันปรากฏแล้วมันก็สลาย มันปรากฏขึ้นมาจากไหนอ่ะ ปรากฏขึ้นมาจากจิตของเรานั่นแหละ เป็นอาการจิตสิ่งเหล่านี้เป็นอาการจิตเรียกว่านามธาตุเรียกว่าจิตตสังขารมันปรากฏเป็นอารมณ์สุขบ้างแล้วมันก็หายไปอ่ะ มันเหมือนกับ พลังงานที่พวยพุ่งออกมาจากจิตอันเป็นธาตุบริสุทธิ์พวยพุ่งออกมาให้ให้ได้รู้แล้วก็สลายไป พอมีอะไรมากระทบปึ้งมันรับรู้กระเพื่อมเป็นอารมณ์ทุกข์แล้วก็สลายไปกระเพื่อมเป็นอารมณ์สุขแล้วก็สลายไป สภาวะธรรมเหล่านี้มันแสดงอนัตตาธรรมอยู่ตลอดเห็นไหม มันแสดงความไร้เจ้าของอยู่ตลอด มันแสดงความไม่มีตัวไม่มีตนอยู่จริงอยู่ตลอด มันไร้ค่าด้วยตัวของมันอยู่ตลอด อารมณ์สุขมันไร้ค่าด้วยตัวของมัน มันปรากฏแล้วมันก็ไร้ค่าด้วยตัวของมันสลายไป อารมณ์ทุกข์ปรากฏแล้วมันก็ไร้ค่าด้วยตัวของมันสลายไป ใครเห็นธรรมะแบบนี้บ้าง นี่แหละธรรมะ มันไม่ได้เห็นอารมณ์นะ การเห็นอารมณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องของสภาวะธรรม มันยังไม่เกิดความรู้ แต่จิต ต้องการความรู้ ไม่ได้ต้องการการเห็นอาการใดๆ ต้องการความรู้ว่าอาการเนี่ยมันไร้ค่าด้วยตัวของมันอ่ะ แล้วเรายึดมันทำไมอ่ะ ร่างกายเนี่ยมันก็ปรากฏแล้วก็ไร้ค่าด้วยตัวของมัน คือมันสลายเน่าเปื่อย อารมณ์ก็ปรากฏแล้วก็สลายด้วยตัวของมันอ่ะ เห็นความไร้ค่าตรงนี้ไหม เห็นความเป็นอนัตตา ด้วยตัวของมันเองไหม มันอยู่กับเราตลอดธรรมเนี่ย แต่พวกเรากลับไม่เคยรู้จักตรงนี้เลย ไม่มีใครชี้เลยบนโลกใบนี้ มีแต่บอกให้เห็นอารมณ์ มีแต่บอกให้เห็นความคิด มีแต่บอกให้เห็นนู่นนี่นั่น แต่ไม่มีใครบอกเลยว่าเห็นไหม ว่าอารมณ์ที่ปรากฏอยู่ตอนเนี้ย ที่เรากำลังหงุดหงิดอยู่เนี่ย เห็นไหม ว่ามันหายไปแล้วตอนเนี้ย เห็นอารมณ์สุขไหม ตอนเนี้ยมันหายไปแล้วตอนเนี้ย เห็นอารมณ์ทุกข์ไหม เห็นไหมมันปรากฏแล้วเนี่ย เห็นไหมว่ามันหายไปแล้วตอนเนี้ย มันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กเลยอะปรากฏแล้วก็หาย ปรากฏแล้วก็หาย สรุปแล้วเราได้ได้เห็นอารมณ์ทุกข์อารมณ์สุขอารมณ์เฉยๆอารมณ์สุขเราเห็นมันบ่อยมากแต่เรากลับไม่เห็นธรรมอะ เรากลับไม่เห็นว่ามันแสดงอนัตตาอยู่ตลอด ใครเห็นตรงนี้ได้ก็โพล่งบรรลุธรรมจบ เห็นได้ว่ามันไม่ใช่เรา มันเป็นเพียงอาการที่ปรากฏเองสลายเองมันไร้ค่าด้วยตัวของมัน ความสุข ปรากฏแล้วก็หายไร้ค่าไหม มันกลับไม่ได้อยู่กับเรา ความทุกข์ปรากฏ แล้วก็ไร้ค่าด้วยตัวของมันสลายไปอีกแล้วมันกลับไม่อยู่กับเราความทุกข์ สุขก็ไม่อยู่กับเราทุกข์ก็ไม่อยู่กับเราอารมณ์เหล่านี้มันปรากฏเพื่อสลายของมันมันไร้ค่าด้วยตัวของมัน ใครเห็นความจริงแบบนี้ได้ เห็นไหมว่ามันไม่มีอะไรเป็นเราเลย เรามาอาศัยมันทำไมทั้งนั้นน่ะ เราอยากได้ความสุขทำไมในเมื่อความสุขมันไร้ค่าด้วยตัวของมันน่ะ เราอยากหนีความทุกข์หนีมันทำไมเพราะความทุกข์ปรากฏแล้วมันก็ไร้ค่าด้วยตัวของมัน เราไม่เห็นต้องทำอะไรเลย เราแค่เห็นความไร้ค่าด้วยตัวของมันน่ะ เข้าใจตรงนี้จิตมันต้องการความรู้นี้ เข้าใจตรงนี้ปุ๊บมันจะคลายตัวออกเลยแล้วเราจะไม่ทุกข์กับสิ่งใด นี่คือการเห็นธรรม ทำไมโลกใบนี้เขาไม่สอนแต่สอนให้พวกเราเห็น เห็นเห็นเราได้อะไร ประเด็นคือ ไม่มีใครมาชี้ต่างหากไม่มีใครที่แตกฉานพอจะมาชี้เรื่องง่ายๆแค่เนี้ย พวกเขาเขาสอนให้พวกเราไปเห็นอารมณ์เห็นความสงบ เห็นอารมณ์ปีติเห็นความคิดเห็นมโนภาพเห็นอารมณ์ เห็นอาการต่างๆแต่เขาไม่ได้บอกเลยว่า สิ่งเหล่านี้มันไร้ค่าด้วยตัวของมันนะ มันจะไม่เห็นมันก็ไร้ค่าด้วยตัวของมันนะพวกเราเข้าใจไหมอารมณ์ทุกข์เราไม่เห็นก็ได้ แต่มันก็ไร้ค่าด้วยตัวของมันนะ ใครเห็นตรงนี้ได้บ้าง ความคิดเราจะเห็นทันมันก็ไร้ค่าด้วยตัวของมัน ความคิดจะเห็นไม่ทันมันก็ไร้ค่าด้วยตัวของมัน ใครเห็นความเป็นอนัตตาธรรมตรงนี้บ้างนี่แหละเห็นธรรม เรียกว่าเห็นธรรมในธรรม เห็นอนัตตาธรรมในสภาวะปรุงแต่งในสภาวะธรรมนั่นเองใครเห็นได้บ้าง มันจะคิดอะไรมันก็ไร้ค่าด้วยตัวของมันมันหายไปแล้วอ่ะ มันจะนึกอะไรมันก็ไร้ค่าด้วยตัวของมันหายไปอีกแล้ว มันจะมีอารมณ์แบบใดก็ตามนะมันจะดีจะชั่วจะกุศลอกุศลมันปรากฏแล้วมันก็ไร้ค่าด้วยตัวของมัน เห็นไหมเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลยแต่เรากลับไม่เห็นธรรมนี้ตั้งแต่เด็กอะ ทำไมผู้ใหญ่ไม่ชี้บอกเราตั้งแต่เด็กอะ ว่าอาการเหล่านี้มันปรากฏแล้วมันก็ไร้ค่าด้วยตัวของมัน ถูกไหมถ้ามีพ่อแม่ คอยสอนหรือพวกเราสอนลูกตั้งแต่ตอนนี้ ให้ลูกได้เห็นน่ะ แล้วลูกเราจะบรรลุธรรมแต่ตอนนี้เลย พวกเราถ้าถูกใครสอนแบบนี้ตั้งแต่เด็กนั้นเราบรรลุธรรมตั้งแต่เด็กแล้วเราพ้นทุกข์ตั้งแต่เด็กเราไม่ทุกข์มาจนถึงทุกวันนี้หรอก เราเข้าใจว่าทุกข์เนี่ยเราทุกข์แต่ที่ไหนได้มันเป็นเพียงอารมณ์ทุกข์ที่มันไร้ค่าด้วยตัวของมันอ่ะ ใช่ไหม อารมณ์ทุกข์ที่เราทุกข์มาก่อนหน้านี้เห็นไหมมันไร้ค่าด้วยตัวของมันมันหายไปแล้วตอนเนี้ย ใครเห็นได้บ้าง ว่ามันยึดไม่ได้เลยสิ่งเหล่านี้ มันปรากฏเองแล้วมันก็สลายไปด้วยตัวของมันเองอ่ะ นี่แหละคือเห็นธรรม ง่ายไปหรือเปล่าพวกเรา พระพุทธเจ้ามาชี้แค่นี้แหละ แล้วเราจะยึดอะไร เราแค่เห็นมันอาศัยมันแล้วก็ปล่อยให้มันสลายไปไร้ค่าด้วยตัวของมัน แล้วเราจะสบายเราจะไม่ทุกข์กับอาการใดๆ มันจะหงุดหงิด แล้วมันก็สลายไปไร้ค่าด้วยตัวของมันเห็นได้ไหม เห็นได้เมื่อไหร่พวกเราจะสบายเลยใช้ชีวิตง่ายเลยทีเนี้ย เพราะไม่มีอะไรที่คงอยู่เลยไม่มีสิ่งใดที่ยึดได้สักอย่าง มันเป็นอาการของธรรมชาติเป็นกิริยาของจิตที่มันพวยพุ่งออกมาเพื่อสลายด้วยตัวของมัน ใครฟังความข้อนี้โพล่งน้ำตาไหลแจ้งในธรรมตอนนี้สาธุนะ ตรงนี้ดีมากนะ ใครจับประเด็นตรงนี้เข้าใจโพล่งบรรลุธรรมตอนนี้สาธุนะ แม้แต่เสียงที่พระอาจารย์พูดตอนนี้ เห็นไหมว่ามันไร้ค่าด้วยตัวของมัน เสียงนี้ก็ไร้ค่านะ แล้วมันก็สลายไปด้วยตัวของมันเห็นไหม ใครเห็นตรงนี้ได้บ้าง ไม่ต้องทำอะไร ความรู้ทั้งหลายปรากฏแล้วก็ไร้ค่าด้วยตัวของมัน พระพุทธเจ้าจึงบอกพวกเราว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นอนัตตานะ เพราะทุกสิ่งที่ปรากฏให้ได้รู้แม้แต่ธรรมะนี้ ก็ไร้ค่าด้วยตัวของมัน นี่แหละจึงเรียกว่าอนัตตาธรรม เป็นธรรมที่ปรากฏอยู่ที่จิตเราตลอดเวลา แต่พวกเรากลับไม่รู้แค่นั้นเอง ไม่มีใครมาบอกเราแค่นั้น ใครฟังตรงนี้เข้าใจจบตอนนี้สาธุนะ ผู้ชายอ่ะเข้าใจได้แล้วผู้ชายอ่ะแพ้ผู้หญิงมามากแล้ว ตอนนี้ผู้หญิงแจ้งในธรรมเยอะกว่าผู้ชายนะ สู้ๆผู้ชายทั้งหลายเอ๋ย อย่าแพ้เขาเข้าใจไหม เป็นช้างเท้าหน้าหรือว่าช้างเท้าหลังก็ไม่ไม่เกี่ยว <laughs> เข้าใจไหม บวชไม่รู้กี่รอบยังสู้เขาไม่ได้ไม่ได้นะ เข้าใจไหม ปล่อยให้ผู้หญิงเขาชนะได้ไงอ่ะเขาเดินนำได้ไงเนี่ยฮะ <laughs> นี่คือ <laughs> ธรรมะ จำไว้นะพวกเราแม้แต่อาการที่รู้เนี่ยเห็นไหมตอนนี้พวกเรากำลังรู้ถึงเสียงพระอาจารย์เห็นไหม เสียงเนี่ยก็ไร้ค่าด้วยตัวของมัน ไอ้ตัวที่รู้อยู่ตอนเนี้ยมันก็ไร้ค่าด้วยตัวของมันคือมันรู้ของมันแล้วมันก็สลายไปด้วยตัวของมัน เห็นได้อย่างนี้แหละพวกเราจะรู้ว่ามันยึดอะไรไม่ได้หรอก ธรรมชาติทั้งหลายมันปรากฏแล้วมันก็ไร้ค่าด้วยตัวของมัน เราอย่าทุกข์กับสิ่งใดต่อไปนี้ และเราอย่ากังวลเพราะมันไม่มีอะไรเป็นเราเลยสักอย่าง มันมีแต่อาการที่ปรากฏเราไร้ค่าด้วยตัวของมัน เข้าใจได้แบบนี้ใช้ชีวิตง่ายเบาโล่ง แล้วจิตมันจะคลายตัวออกจากอาการปรุงแต่งเองแล้วพุทธภาวะจะเกิดโผล่ขึ้นมาเอง แค่นี้เข้าใจให้ได้นะนี่คือธรรมะ นี่คือสิ่งเดียว ที่ พ่อพระพุทธเจ้าทั้งหลายสอนพวกเรา ท่านอธิบายง่ายมากเลย พ่อได้รู้แล้วแม้แต่พระอาจารย์ก็พิสูจน์แล้วประจักษ์แล้ว ว่ามันง่ายธรรมะมันง่ายพวกเราจับดีๆนี่คือธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ท่านจะมาอุบัติหรือไม่มาอุบัติธรรมะนี้ก็แสดงความจริงอยู่ที่จิตเราตลอดเวลา ไม่เกี่ยวกับผู้หญิงผู้ชายนะไม่เกี่ยวกับเพศกับวัยกับลัทธิใดด้วย